สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องเมนูแมวนะคะ วันนี้เมนูแมวจะมาพาชมการอัปเดตค่ะ จากที่เราสั่งเนาะตู้บอน มา สำเร็จรูปเนาะและท่อ PVC ที่เราไม่ได้ใช้เอาออก ที่ทำผึ่งผ้าใบไว้เนาะมันไม่แข็งแรง เราก็เอามาดัดแปลงค่ะ ไปซื้อข้อต่อข้องอ3 ทิศ4 ทิศ ก็เลยนี่ค่ะ แต่มันยังขาด อันนี้มันใหญ่กว่าเนาะเราก็จะทำอีกอันนึง ก็จะไปซื้อท่อมาเพิ่ม อย่างขนาดละ ทุนเนาะ มันก็45 บาทก็ไม่แพงเนาะแล้วก็ไปซื้อข้องอข้อต่อมาอีก นี่ค่ะเราจะเอาไว้ตรงข้างบ้านนี่นะคะ เราจะวางไว้ เลี้ยงบอน ของเราเล็กๆตรงนี้นะคะเนี่ย เราจะทำบังลมไว้เนาะ จะทำเป็นหลังคาให้ด้วย ตรงนี้ค่ะแดดก็เริ่มหลบๆแล้วไม่โดนเต็มที่ นี่ค่ะ อันนี้นะคะ มากันทกะ ลูกเขาโตแล้วค่ะ แต่เราก็ให้เขาโตในนี้ไปก่อนเนาะให้เขาแข็งแรงก่อน ค่ะ พลักเรางามมากเลยใบ สวยมากเลยค่ะพลักกับหงหยก นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะพามาดูเนาะ นี่เราเปลี่ยนกระถางให้แล้วเพราะเราซื้อมามันเป็นกระถางใหญ่ตรงนู้นน่ะ คือแบบมันแตกยอดยากกันเนาะ กลายเป็นปลูกใบยี่หร่าไปแล้วค่ะ คือเสียมลงยังไม่ไหวเลยอะแข็งมากเลยเขาใส่ดินแบบ ไม่ผสมไม่นี่ให้เราเลยไม่น่าเขาไม่ค่อยโต สงสัยเรายกกระถางหนักอึ้ง <laughs> ก็เลยโอ้ยรากไม่เดินเลยเดินนิดเดียวดีเขาไม่ตายก็เลยแยก เปลี่ยนกระถางให้นะคะเพชรพันล้านเนาะ แยกได้เปลี่ยนได้2 วันละ ให้เขาอยู่ตรงนี้ก่อน นี่ค่ะ เราก็จะพามาดูนะคะ คือจะ เราดูการเปลี่ยนแปลงอีกสักรอบนะคะ นี่เขามีซิปให้เนาะ อันนี้เราก็จะเปิดให้ลมระบายเราจะไม่อบให้ร้อนเลยเนาะเราเปิดช่องระบายไว้ทุกช่องเลย4 6 หน้าต่างเนาะ คือเรายกเข้าไม่หมดเพราะว่าถ้ายกหมดเข้ามาเราจะไม่มีทางเดิน เพราะเราต้องคอยดูน้ำเติมน้ำเนาะ ไม่ให้แห้งดินไม่ให้แห้ง ก็เลยค่ะได้ไปรู้จักร้านพี่ที่ขายบอนสีอยู่ที่โรบินสันเนาะ ที่เราก็ซื้อพี่เขามาหลายต้นอยู่ ก็เลย ไปสั่งค่ะ พี่เขาบอกว่าพี่ชายแกทำอยู่สวนไม้ตรง อยู่เส้นราชภัฏเนาะ ราชมงคลหรือราชภัฏเลียบคลอง เป็น ร้านชื่ออะไรนะ ชื่อพันไม้อะไรนี่แหละ แกทำชั้นด้วย ชั้นวางต้นไม้ขายนะคะ เป็นแบบ เป็นชั้นเป็นเหล็กแล้วก็วางด้วยไม้ เราก็เลยใครขายไม่แพงหลักร้อยเนาะ มี3ระดับ3ชั้นก็4ชั้น เราก็เลย สั่งแกไว้เนาะ 2-3 วันน่าจะได้ เพราะมีลูกค้าสั่งเยอะ เราจะทำชั้นวางให้นะคะ 2ฝั่งนี้ค่ะ จะมีฝั่งชั้น4กับ3เนาะ ถ้า4ทั้งคู่เราจะไม่มีทางเดิน ตัวละเมตรเมตร เพราะว่าความยาวของโรง บอนเรา3 เมตร ก็เลยค่ะ สั่งมา แล้วเราจะขึ้นชั้นนะ เราจะได้แบบวางได้เยอะๆ จะได้ขนข้างนอกเข้ามาให้หมดเนาะ ตอนนี้ก็ขนเท่าที่ขนได้ก่อน อันนี้ค่ะ ป้าแกบอกของเฮารู้สึกกัดสีมาจะแดงมาก จะเป็นอะไรแล้วเนี่ย แต่ซื้อไปมาก็1,000เนาะ ก็ตอนนั้นเล็กกว่านี้ แกบอกเป็นฮองเฮา เดี๋ยวรอให้เขานะกัดสีวันนี้ว่าจะเป็นอะไรกันแน่เนาะ ใครรู้จักช่วยบอกหน่อยนะคะ ใช่ เดี๋ยวพามาดูเนาะ ตอนนี้น้องๆเขาก็เข้ามาอยู่ได้แต่ไม่ครบเนาะ ไอ้ข้างนอกที่เราจะทำก็คือไว้เลี้ยงบอนเล็กๆก่อน แต่อันนี้ก็คือเลี้ยงบอนใหญ่เนาะ นี่สตรอเบอรี่สตาร์นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็รอชั้นนะคะ รออัปเดตอีกครั้งนะคะว่า ชั้นเราจะเป็นแบบไหน เราจะเลี้ยงได้หมดไหมนะคะ ค่ะแดดเราก็จะส่องเข้ามาเนาะ ก็จะได้ทั้งลมทั้งแดดทั้งอากาศ พื้นก็จะดูเป็นดินเนาะ เย็นๆ เพราะเราจะ ให้ชื้นตลอดเนาะ น้ำก็จะเติมนะ เช้าเย็น ค่ะ เดี๋ยวเราตามมาดูกันนะคะ การอัปเดตนะคะ ว่าพี่บอลเราจะได้ขึ้นชั้นแล้ว ชั้น1ชั้น2ชั้น3ชั้น4 <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเมนูแมวช่องน้องใหม่ด้วยนะคะ กับการเลี้ยงบอนค่ะ บอนสีของเรา เป็นการเลี้ยงครั้งแรกเนาะ เราเคยปลูกมาต้นหนึ่งต้นแรกเลยคือฮกหลงเนาะ อันนี้เราก็เลยหัดเลี้ยงเนาะ โอเคค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเมนูแมวด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ